โอเค ก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านอีกหนึ่งครั้งเข้าสู่รายการสักชั่นอยู่ผมในเกมมีชื่อว่า Once Human นะผมกับหัวข้อที่มีชื่อว่าการเพาะปลูกครับผม การเพาะปลูกต้องเริ่มจากอะไร มาเริ่มต้นทีละจุดกันเลยละกันนะผมจุดแรกการอัพ skill ก่อนนะผมการอัพ skill memetic ของการเพาะปลูกเนี่ยจะอัพสายนี้เป็นหลักเลยนะครับผมนี่เลยครับผม planting compost bin นะผม planter box นะผมแล้วก็พวกปุ๋ยพวกอะไรอัพมาได้เลยนะครับผมพวกนี้ผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องอัพ แล้วก็อย่าถอนออกจะดีที่สุดเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าปุ๋ยพวกเนี้ยเราต้อง craft ตลอดและใช้ตลอดนะผม อันนี้อาจจะใช้ครั้งเดียวทิ้งก็ได้ก็จริง แต่ว่าปุ๋ยที่มันปุ๋ยดีๆอยู่หลังๆเนี่ยเราควรใช้มันนะครับ โอเค ต่อมาอัพอะไรต่อสาย skill นี้ ต่อมาอัพ skill สายนี้ต่อครับผม water filter นะผมเราต้องใช้น้ำบริสุทธิ์ในการปลูกผักครับ ใช้น้ำเน่าปลูกมันก็ไม่ work เหมือนกันนะครับผม อ่า และที่สำคัญคือต้องใช้นี่ด้วยครับ สปริงเกอร์ครับผม สปริงเกอร์นี่สำคัญนะครับ ส่วนอันนี้ reverse osmosis เนี่ย อันนี้คุณจะวางทิ้งไว้แล้ว re skill คืนก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าคุณสามารถที่จะใช้ครั้งเดียวนะครับผมอยู่ตลอดไปได้ อ่ะ ต่อมาเพื่อทุกอย่างครบแล้วมาดูกันเลยว่าพืชแต่ละต้นต้องการอะไรบ้างครับผม พืชหนึ่งต้นนะครับผมสมมติว่านี่ต้น peppercorn นะผม peppercorn ก็จะต้องการจะบอกเลยว่าต้องการใช้อาน้ำเท่าไหร่และไฟเท่าไหร่นะครับ สังเกตได้ว่าจะมีเลขศูนย์ สามสิบ ห้าสิบ เก้าสิบ ร้อย มันจะมีโซนอยู่โซนสีแดงโซนสีเหลืองโซนสีเขียวนะครับ โดยพืชถ้าเกิดเราทำให้ปริมาณสิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยอยู่ในโซนสีเขียวได้เนี่ยพืชจะมีค่า vitality หรือค่าความสุขหรือค่าความเจริญเติบโตของมันนะผมทำให้มันอยู่ถ้าเกิดทำให้อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ยมันจะโตเร็วขึ้นกว่าปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดพืชบางพืชที่ไม่ถึงล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น พืชที่ไม่ถึงหรือไม่ได้มีการคุมน้ำคุมแดดคุมอะไรนะครับผมพืชพวกนั้นจะโตช้านะครับ อืม ก็เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของพืชที่ไม่ถูกการอ่ะเรียบร้อย มีมีน้องมาช่วยปลูกแล้วโอเค สังเกตได้เลยครับเห็นป่ะว่าพืชจะบอกว่ามีค่า vitality หรือศูนย์เพราะว่าไม่ได้รับน้ำแล้วก็ไม่ได้รับแสงแดดด้วยนะผมมันเขียนแล้วว่า extreme lighting เห็นปะพืชอยู่ใน red zone ค่า vitality ลบสามสิบนะผมแล้วก็พืชไม่ได้รับน้ำลบไปเจ็ดสิบครับทำให้พืชเนี่ยมีอัตราการเติบโตที่ไม่แทบจะไม่ขึ้นเลยนะผมแล้วก็ดูสังเกตได้ปะน้ำถ้าเราใส่น้ำไม่ดีเข้าไปนะครับ สมมติเราใส่น้ำไม่ดีเข้าไปนะ ให้เข้าถึงระดับสีเขียวอย่างนี้นะผมเวลาลากใส่กดใส่ปุ๊บมันจะบอกว่าพืชติดเชื้อนะผมเลยลบสิบ vitality ลงไป เพราะว่าตัวเราให้น้ำไม่ดีแก่พืชนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่น้ำดีเข้าไปเนี่ย พืชมันก็จะแบบว่าเออได้รับน้ำที่ดีขึ้นแต่ว่านี้มันโดนมันโดนลบไปแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วก็แสงนะครับผมสังเกตว่ามันจะขึ้นว่า no light เพราะอะไรเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ปิดนะครับ แล้วมันไม่มีแสงในบ้านเลยนะครับผม เราถ้าเกิดเราไปปลูกในธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราต้องปลูกธรรมชาตินิดนึงอ่ะอันนี้คือแสงธรรมชาตินะครับ สังเกตว่าแสงธรรมชาติเห็นปะจะไปเขียนว่า natural light นะผม natural light ก็จะแบบแกว่งมันจะแกว่งนะครับฝนตกบางทีก็แสงหายบางทีก็ฟ้ามืดแสงก็หายอะไรนี้แล้วแต่วันนะผมซึ่งมันทำให้พืชเติบโตช้าลงไปอีกนะครับทำให้เราจะต้องใช้สิ่งนี้เพิ่มเติมครับโดยสิ่งแรกเลยจะเป็นสปริงเกอร์นะผมสปริงเกอร์สามารถระบุได้ว่าจะใช้น้ำเท่าไหร่นะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อสายยางนะครับผมเพื่อเอาน้ำบริสุทธิ์จากแท้งของเรามารดน้ำได้เรื่อยๆโดยที่แบบไม่มีข้อจำกัดนะครับเห็นปะมันจะพ่น Purify Water ที่ผมทำเอาไว้นะครับผมอ่ะแล้วเราก็สามารถกำหนดได้ว่าจะเอาพืชที่ลำดับ target เท่าไหร่นะผมซึ่งพืชที่ผมปลูกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะใช้ target อยู่ที่เดียวกันคือช่วง ห้าสิบถึงเก้าสิบ ผมจะตั้งที่เลข แปดสิบนะผมมันก็จะสามารถกระจายได้อย่างเต็มที่และทั่วถึงแล้วก็โตไวที่สุดที่จะเป็นไปได้แล้วครับอันนี้คือภาพรวมของทั้งหมดนะผมการวางไฟจะวางแบบนี้นะครับ จะวางแบบขนานกันนะผมซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ไปเรื่อยๆโดยตรงนี้จะทำให้แสงทั้งหมดเนี่ยถูกสาดลงมาเต็มที่นะครับเพื่อให้ทั้งหมดเนี่ยโดนนะผมแต่ว่าถ้าเกิดจะมีวิธีอื่นก็คือเราสามารถวางไฟตรงกลางได้แต่ขอบขอบบางทีมันจะไม่โดนนะครับซึ่งการวางแบบนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์สูงสุดแล้วนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เห็นว่ามันกินไฟนะครับผมไฟแต่ละดวงนะครับแล้วก็ไฟนี้เหมือนกันนะครับผมไฟนี้จะเหมือนกับสปริงเกอร์เลยคือเราสามารถขึ้นไปปรับไฟได้ว่าจะเอาความสว่างเท่าไหร่นะผมซึ่งความสว่างของพืชเนี่ยมันจะต้องการที่หนึ่งร้อยโดยส่วนใหญ่นะครับมันจะไม่ต้องการต่ำกว่านี้เลยโดยโดยส่วนใหญ่นะแทบไม่มีพืชไหนเลยที่ต้องการต่ำกว่าต่ำกว่าแปดสิบหรือร้อยนะครับเราตั้งที่หนึ่งร้อยได้เลยทุกดวงนะครับผม ผมพยายามเอาให้ดูก่อนนะเพราะว่าตอนนั้นผมทำผมต่อขึ้นไป ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อแล้วเนี่ยปะ target lighting หนึ่งร้อยนะครับเราสามารถเซตได้เลยแบบนี้นะครับอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับการปลูกพืชเบื้องต้นนะผมต่อมาขั้นต่อมาการปลูกพืชนะผมเราสามารถใช้อะไรช่วยได้บ้างหนึ่งเลยครับผมเจ้าเห็ดครับ เราสามารถให้เห็ดเนี่ยปลูกและเก็บเกี่ยวให้เราได้นะครับแต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือพวก พวกอ่า ข้อเสียที่ว่าเนี่ยก็คือพวกเห็ดเนี่ยจะไม่สามารถที่จะใส่ปุ๋ยให้เราได้นะครับเราจะต้องทำการใส่ปุ๋ยด้วยตัวเองเท่านั้นนะผมโดยเห็ดเนี่ยทำที่แค่ปลูกนะครับผมอ่ะเวลาใส่ก็ใส่เข้าไปได้เลยสมมติว่าผมจะปลูก peppercorn ผมก็ลากอย่างนี้ แล้วใส่ เจ้าเห็ดก็ทำหน้าที่ในการปลูกให้เมื่อมีแปลงว่างหรือแปลงหรือว่ามีพื้นที่ว่างนะครับผมอ่ะใส่ cucumber เข้าไป แล้วก็พืชที่หาค่อนข้างยากนะครับจะเป็นเจ้าพวก morel หรือ onion นะครับผม อ่ะเราก็ปลูกพวกนี้เข้าไปเพื่อที่จะทำพืชหรือทำอาหารที่หาได้ยากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ละกันแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า morel ผมน่าจะทำหมดแล้วอ๋อนี่นี่ อ่ะ แล้วก็ morel ผมยังไม่ใส่ อ่ะทุกคนต่อมาเรื่องปุ๋ยครับ เรื่องปุ๋ยนี่เป็นสิ่งสำคัญมากในการปลูกพืชนะครับเพราะว่าปุ๋ยช่วยให้เราได้รับผลผลิตที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมมามาดูขั้นแรกกันปุ๋ยนะครับผมจะมีหลายแบบนะครับโดยปุ๋ยตัวแรกเลยจะเป็นปุ๋ยที่เขียนว่า yield boost นะผมที่แปลว่าอ่าการได้รับผลผลิตมากขึ้นสมมติว่าคุณปลูกเห็ดนะครับผม สมมติว่าคุณปลูกเห็ดแล้วเห็ดมันได้เก็บได้ทีละสามต้น ในขณะที่คุณยัดอันนี้เข้าไปเนี่ยอาจจะเพิ่มเป็นหกต้นหรือเก้าต้นเลยนะครับ ต่อมา breeding boost นะผม breeding boost เนี่ยจะเป็นปุ๋ยที่เมื่อคุณใส่เข้าไปแล้ว มันจะให้เมล็ดคืนมา โดยปกติแล้วเนี่ยการที่เราปลูกพืชไปเนี่ยมันใช้เมล็ดคืนมาหนึ่งเมล็ด แต่อันนี้ถ้าเกิดเราเอาไปปุ๊บเนี่ยมันจะให้เพิ่ม หนึ่งถึงสาม เมล็ดเลยครับ เราก็สามารถเพาะพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ได้มากขึ้นเรื่อยๆเหมาะการเอาไว้กับพืชหายากนะผม ทำไว้หนึ่งอันอ่ะ อันต่อมาอันนี้สำคัญที่สุดและดีที่สุดแล้วนะผมกับที่มันเขียนว่า mutation นะผม mutation เนี่ยคือจะเป็นอ่าปุ๋ยที่ทำให้พืชของคุณอ่ะกลายเป็น deviant นะผม ก็ว่าง่ายๆก็คือมันเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้พืชของเราเนี่ยกลายเป็นแบบติดเชื้อนะครับเพื่อให้เราเอาไปทำอาหารได้เพราะว่าเมนูอาหารสูตรหลังๆเนี่ยจะใช้เป็นติดเชื้อซะส่วนใหญ่เลยนะครับผม อ่ะอีกอันหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้ใช้คือ Growth Boost นะผม Growth Boost คือทำให้ผักโตไวขึ้นนะครับผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับมา ประมาณนี้ก่อนขั้นแรกพาไปดูอาหารต่อทำไมต้องดูเรื่องอาหารแน่นอนว่าเราปลูกพืชเราต้องเอาไปแปรรูปต่อใช่ไหม อาหารก็สำคัญครับผมสังเกตได้เลยว่าอาหารแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะใช้พืชที่เป็น rare ๆซะส่วนใหญ่อย่าง safety sandwich หรืออาหารยอดฮิตที่เอาไว้กันเจอการโจมตีของ player อื่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมันจะใช้เป็น Deviant Cucumber นะผมเราก็ต้อง cucumber เนี่ยไปทำการยัดปุ๋ย mutation นะผมเพื่อที่ให้มันเนี่ยกลายเป็นพืชที่ติดเชื้อนั่นเองครับ อ่ะและต่อมา อะโลเวล่าอันนี้ก็หนึ่งในพืชที่หายากเช่นกันเพิ่ม damage ของอาวุธชนิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราต้องใช้ว่านหางจระเข้ที่ติด Deviant เหมือนกันนะครับแล้วก็ สิ่งที่ดีการหนึ่งนะผม Stock of Luck นะผมเราใช้ Morel แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องติด Deviant นะครับผมมันเมื่อทำการเก็บเกี่ยวแร่นะครับผม Final Strike มีโอกาสที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หกร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ หกพันเปอร์เซ็นต์ นะผมที่จะได้รับของมากขึ้นนะครับผม หกพัน เท่าจากเดิมนี่เยอะมากนะเออ แล้วก็จะมีพืชจะมีอาหารอีกหลายชนิดนะผมที่ดีและต้องทำนะครับสำหรับในแล้วก็อาหารพวกนี้ใช้ได้ดีในมากในการ war นะผมเพราะว่าถ้าเกิดอาหารพวกนี้เราจะได้เปรียบ player อื่นอย่างมากเลยครับ การใส่ปุ๋ยให้เราเลือกพืชก่อนนะครับผมแล้วก็เลือกปุ๋ยด้านล่างว่าจะใส่ปุ๋ยอะไรปุ๋ยธรรมดานะผมจะมีบอกเลยว่า add ปุ๋ยนี้เกิดอะไรขึ้นนะผมเพิ่มโบนัส เพิ่มอันนี้เพิ่มโอกาสออกเมล็ดเพิ่มโอกาสที่พืชจะกลายเป็นอ่า เพื่อจะกลายเป็น mutation นะผมแบบนี้เลยนะครับเอ้ยอย่าพึ่ง ไออืมไอเจ้าเห็ดนี่มัน โอเคแล้วก็พูดถึงสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆตัวต่อไปนะผมแนะนำเจ้าสิ่งนี้ครับ Rain Man นะผม Rain Man จะช่วยให้มันน้องจะช่วยในการรดน้ำต้นไม้บริเวณรอบๆให้นะผม ประมาณนั้นซึ่งทำให้ระดับน้ำของพืชแต่ละชิ้นเนี่ยเท่ากันแล้วก็ไม่ตกหล่นนะครับและต่อมาที่แนะนำเลยคือจะเป็นสิ่งนี้ครับผม Feed a Lot Bunny นะครับจะช่วยเก็บเกี่ยวเมล็ดเก็บเกี่ยวพืชอะไรก็ไม่รู้นะผมจากไหนก็ให้ไม่รู้เหมือนกัน ให้เราแบบฟรีๆครับ มีโอกาสได้เมล็ดแรด้วยนะครับผมจากน้องพวกนี้นะครับ เอามาปลูกแบบนี้ก็เหมาะมากๆนะครับผมจะได้ขยายพันธุ์แล้วก็ได้รับเมล็ดพืชได้เยอะยิ่งขึ้น ก็ประมาณนี้แล้วกันกับการปลูกพืชเนาะสงสัยอะไรพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ